เออยาย อาการของเขียวเป็นยังไงบ้างอะ
พอมาได้กินยาก็คงจะดีขึ้น อย่ากังวลมากไปนักเลย นะ เออ
ไปจ้ะยาย
นึกไปส่งยายนะ ข้าจะดูแลเขียวเอง
อืม
ขอบใจนะ
ไปยาย
นวล
พี่เชือน
เออ นอนเถอะนะ เดี๋ยวพี่จะดูแลเขียวเองไม่ต้องห่วงหรอก ไปพักผ่อนเถอะนะไป
จ้า
เขียวเอ้ย
ขอบคุณพี่มากที่พี่ดูแลข้า พี่จัน พี่จันก็ทิ้งข้าไปแล้ว
เออ เขียว เขียวทำใจดีๆนะ เขียวไม่ต้องเป็นห่วงมากหรอก เขียวฟังพี่นะ เดี๋ยวตอนเช้า พี่จะไปตามไอ้จันกลับมาหาเขียวเอง
พี่จันก็ไม่มาหรอก ก็ไม่มาแล้ว
เออ
โอ๊ย
ตอนนี้ยังไม่ต้องคิดอะไรมาก นอนซะเถอะนะ เอาแรงไว้ก่อน พี่จะอยู่ดูแลเขียวเอง
โอ๊ย
ไอ้เชียน ไอ้เพื่อนทรยศ
นี่จ้ะ
พี่เนี่ย ไม่คิดเลย
พี่จันไม่ต้องคิดมากหรอก ถ้าเขาไม่รักพี่ก็ไม่เป็นไร ฉันยังรักพี่อยู่ทั้งคนน่ะ
นางเขียวเนี่ยพี่รักมาจนหมดหัวใจ แต่มันก็คบชู้ นี่
อ้าว พี่เทือน มานั่งก่อนสิมีอะไรคุยกับพี่จันเหรอ
ไอ้เชียน ไอ้เพื่อนทรยศไม่ต้องมาให้ข้าเห็นหน้าอีกนะ ไปเลย
พี่จันอย่าโกรธพี่เชือนเลย ฟังพี่เชือนเขาสารภาพก่อนสิ
ทุย
สารภาพอะไร
<laughs> นี่ แกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่อง เรื่องพี่กับอีเขียวน่ะเขารู้กันไปถึงไหนต่อไหนแล้ว
ฮะอ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ข้าคิดกับอีเขียวแค่น้องสาวเท่านั้น พวกเองคิดสกปรก เสียแรงที่เราเป็นเพื่อนกัน เองเอาสมองส่วนไหนมาคิดวะ
<laughs> ข้าไม่เชื่อหรอกนะไอ้เพื่อนทรยศไม่ต้องมาแก้ตัวหรอก
ไอ้จันมึง
พี่จัน
นี่
พี่จัน
เอ้ยนี่ ฮะ จำไว้นะ มึงอย่าได้พูดแบบนี้อีก ไม่งั้นแล้วก็ กูจะอัดมึงให้หนักกว่านี้
เฮ้ยเอ็ง
อย่าพี่จัน
นี่ ฮะ
ไป ไปให้พ้นเลยนะเฮ้ย
พี่จันเจ็บหรือเปล่าเนี่ย
เจ็บสิ
เจ็บไหม
ปากแตกหมดเลยอ่ะ
พี่จันเป็นยังไงบ้างอะ
สงสัยมันจะชกพี่จนฟันหักเลยอ่ะ เจ็บทั้งปากเลย
พี่จันทนหน่อยนะ เดี๋ยวก็หายแล้วพี่
ก็มันเจ็บ
จำไว้นะพี่ต่อไปอย่าไปคบพวกมันอีก
ไอ้จัน เมื่อวานมึงมีเรื่องอะไรกับไอ้เฉือนมันทะเลาะกันเรื่องอะไร มึงสองคนก็เป็นเพื่อนรักกันแท้ๆ
ก็ไอ้เชือนน่ะมันต่อยฉันนะลุง
ไอ้เชือนมันไม่ได้เป็นคนอย่างนั้น
แต่ก็มันต่อยฉันนี่ไงอ่ะ
เอ้ย
เจ็บมา
ทนหน่อยนะ
เมื่อวานเนี่ยเห็นคนเขาบอกว่าเอ็งน่ะไปหานางเขียวมา แล้วเอ็งกลับมาเมื่อไหร่ฮะ แล้วมันเป็นยังไงบ้าง
คือ
คือ จ้า จ้า พ่อฉันไปตอนกลางวันน่ะเอายาไปให้มันกินน่ะ ได้ข่าวมันไม่ค่อยสบายเลยไปดูเอาบุญอย่างน้อยเราก็เป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กนะจ้า
เอ็งรู้ว่า นางเขียวน่ะมันไม่สบาย แล้วเอ็งรีบกลับมาทำไม ทำไมพวกเอ็งน่ะ ไม่ไปดูไอ้เขียวมันซะ วัวมันไม่สบายเรายังดูแลแล้วเขียวมันเป็นคน ทำไมถึงทำกับมันได้ลงคอ ปล่อยให้มันไม่สบายอยู่คนเดียว
จ้าลุง
เอาล่ะข้าไปนอนก่อน
โอ๊ย
ใจเย็นๆนะเขียวเขียว
โอ๊ยเจ็บเหลือเกิ
ไม่เป็นไรนะเขียว
นโอ๊ย
ทำใจดีๆไว้นะ
น่าเวทนานัก
โอ๊ ย
เขียว
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็หาย
เขียวทำใจดีๆเอาไว้
โอ๊ยเจ็บเหลือเกิน
เขียวอดทนหน่อยนะเขียวนะ เขียวทำใจดีๆเอาไว้นะเขียวเขียวต้องไม่เป็นอะไร เขียว เขียวเขียวฟังพี่สิ
ใจเย็นๆนะ ไม่เป็นไรนะเขียว
เขียวฟังที่พี่พูดนะเขียวนะเขียวต้องไม่เป็นอะไร เขียว
ช่วยข้าด้วย
เวรกรรม
ข้าเจ็บเหลือเกิน
เขียวอดทนหน่อยเขียว
โอ๊ ย
เขียว ยายช่วยเขียวด้วย
โอ้ยเห็นทีจะช่วยลำบากอีหนูตอนนี้โคม่าแล้ว
เขียว เขียว
โอ๊ยเจ็บเหลือเกิน
พี่เจือน
เขียวต้องไม่เป็นอะไรนะ
โอ้
เฮ้ย
เขียวต้องไม่เป็นอะไร
นกอะไรวะร้องน่ากลัวชะมัดเลยเฮ้ย
สงสัยจะเป็นนกแสก
เฮ้ย ไง อ้าว
ไฟดับ
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ท่าทางจะไม่ดีแล้วเฮ้ยจุดไฟแล้วสิ
ตายแล้ว
เขียว
จุดไฟสิ
เฮ้ย เร็วเข้า
เขียวไม่เป็นไรนะ
เดี๋ยวข้าจุดไฟเอง
ใจเย็นๆนะเขียว
เอ็งรีบไปจุดไฟเลย
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย
เขียว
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 เขียวเขียวต้องไม่เป็นอะไรนะเขียวนะ
โอ๊ย
เขียวเขียวเขียวอดทนไว้
ปวดเหลือเกิน โอ๊ย
เขียวเชื่อพี่สิ เขียวเขียวต้องไม่เป็นอะไรนะ ยายช่วยเขียวด้วยนะยาย
เขียว
เขียว
ยายช่วยเขียวหน่อยนะ
ช่วยลำบากนะเนี่ย
ยาย เขียวทำใจดีๆเอาไว้นะเขียวนะเขียวต้องไม่เป็นอะไร
อาการหนัก
เขียว
โอ๊ยช่วยข้าด้วยข้าทนไม่ไหวแล้ว
อดทนหน่อยนะเขียว
เขียว
ทำใจดีๆไว้เขียว
เขียวทำใจดีๆเอาไว้
อดทนหน่อยนะ
เขียวเอ้ย
เขียว เขียว
ใจเย็นๆนะเขียว
ทำใจดีๆเอาไว้เขียว
เขียว
เขียว เขียว
ทำยังไงดี
เขียว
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 เขียวเขียว เขียว เขียว
เขียว
เขียว
โอ้เขียว
เขียว
เขียว เขียว